โอ้ย สวัสดีเอ่อตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ สวัสดีห้าโมงเย็นนะคะ สวัสดีห้าโมงเย็น หลังจากที่เราไป ไปโยนโบกันแล้วนะคะ แล้วเราก็แพ้ราบคาบ เราก็ กลับมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำข้าวหมากดีกว่านะ
หลังจากที่เราไปเล่นกีฬากลับมาแล้วนะคะ เราก็มาทำกับข้าวให้พวกเพื่อนๆกินนะคะ เราก็ทำลาบปลากับแกงสับนกนะคะ <laughs> มาดามก็ทำคลิปไว้แล้วล่ะ กับข้าวทุกอย่างของทุกอย่างนะคะ เราไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำให้สวยงาม เพราะว่า เราไม่ได้ทำไปขายหรือว่าเราไม่ได้ทำ ขึ้นโรงแรมดังๆนะคะ <laughs> ทำเท่าความสามารถเราทำได้นะคะ อย่าไปคิดมากค่ะ ถ้าคิดมากเราก็จะไม่ได้กินนะคะ
เครื่องปรุงเราไม่มีอะไรเลยนะคะ มีมันฝรั่ง มีหอมหัวใหญ่ มีมะเขือเทศ มีชีส แล้วก็ มีเนื้อ มีเนื้อขีดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีพริกไทย มีออริกาโน่นะคะ แล้วก็ยก เปลี่ยนกระทะนะคะ อันนี้เป็นกระทะคั่วมันนะคะ
เราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ
ใส่หอมลงไปก่อนนะ
เราก็จะใส่เอ่อมะเขือเทศนะคะ ใครซอยเป็นชิ้นเล็กๆได้ก็ดีนะคะ มาดามไม่มีแรงค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เราก็ค่อยใส่เครื่องปรุงไปนะคะ เครื่องปรุงก็เหมือนที่มาดามเขียนไว้ให้แหละ มันจะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ ซอสมะเขือเทศกับ
มันฝรั่งนะคะ
กับออริกาโน่นะคะ เพราะเราไม่ได้ปรุงอะไรมากมาย เราก็แค่มีน้ำตาลกับเกลือแล้วก็มันอร่อยที่ซอสมะเขือเทศจริงๆนะคะ เพราะว่าซอสมะเขือเทศที่เนี่ยมันอร่อยมาก ไม่จำเป็นต้องปรุงใดๆเลยนะคะ มาดามก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เกลือ
ผัดให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็จะมาแผ่แป้งนะคะ เราเราก็เอาไส้ใส่ลงไปแล้วเราก็หุ้มนะคะ นี่ จริงๆทำเป็นแผ่นเดียวก็ได้แต่ว่ามาดามอยากให้มันเป็นเอ่อเป็นชั้นๆนะคะ เวลากัดออกมามันก็จะเหมือนเอ่อปอเปี๊ยะอะไรประมาณนี้นะคะ นี่อยากจะบอกว่าไส้อร่อยมาก ถ้าให้ทำอีกก็คงจะไม่ได้รสชาตินี้แล้วล่ะ <laughs> คือทำครั้งแรกส่วนมากจะอร่อยนะคะ ครั้งต่อไปก็ ก็ไม่ได้เรื่องนะคะ ถ้าเราไม่ได้จดสูตรไว้ นี่ แล้วเราก็ห่อนะคะ จีบมันจีบซาลาเปาเลยค่ะ ใส่ชีสลงไป โรยต้นหอมลงไปนะคะ
มาดามเป็นคนโรคจิตนะคะ ถ้าหั่นอะไรแล้วก็จะใช้หมดนะคะ
แล้วก็หุ้มเลยค่ะ ตอนอบใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ยังไม่ต้องใช้ไฟแรง เพราะถ้าใช้ไฟแรงอ่ะ แป้งมันจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เราจะใช้ไฟน้อยๆ นี่นะคะ ปิด แล้วก็เอาลงกระทะไปเลยค่ะ ที่มาดามใส่กระดาษสองชั้น เพราะว่า เอ่อ กระทะมันจะมีปากที่มันเป็นไอออกมานะคะ เราก็จะปิดไม่ให้ไอมันออกมานะคะ อืม อยากจะบอกว่ามันอร่อยจริงๆค่ะ แอนแอน มาดามไปโม้กับเพื่อนนะคะ กลับมาเกือบไหม้นะคะ นี่ ใช้ เอ่อ ที่รองจานนะคะ มันดีมากๆเลยนะคะเนี่ย อีกด้านหนึ่งเราไม่ต้องอบนานนะคะ อบแป๊บเดียว ก็ปิดฝาอบอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่ เสร็จแล้วนะคะ ขนมปังของเรา มันอาจจะ มันก็ไม่ไหม้นะคะ แต่ว่าสีมันแจ่ม เราจะลองตัดดูนะคะโอ้ย ชีสยืดๆเลย ใครเห็นไหมเนาะ โอ้ย นี่ค่ะ เสร็จแล้วทำแบบง่ายๆเลย อืม เดี๋ยวตัดไปให้เพื่อนหน่อย ย้ำ
Mm. Delicious.